สวัสดีค่ะ ช่องยายวันพัทยาชาแนลนะคะ วันนี้ยายวันได้นำเอาน้องเจ๋งเป้งบรรทัดและก็น้องเจมส์ระเบียบวาทะศิลป์นะคะ มาถ่ายทอดเพลงของต้าวหยองนะคะ เพลงบั้งไฟเดือนหกแล้วก็ห่อหมกฮวกนะคะ เพราะว่าวันนี้น้องต้าวหยองติดธุระนะคะ ถ่ายทำละครอยู่มาไม่ทันนะคะ น้องเจมส์และเจ๋งเป้งก็ได้มาร้องให้พี่ๆ เอฟ ซี เอฟ ซี พี่น้องได้ฟังกันนะคะ เห็นเป็นยังไงก็ให้กำลังใจน้องด้วยนะคะ และขอบคุณบ้านพิธีกรปากหวานเพจจริงนะคะ ที่ได้ถ่ายทอดให้เราดู แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้วงระเบียบวาทะศิลป์น้องเจมส์แล้วก็เจ๋งเป้งด้วยนะคะ ที่แน่ๆก็ยายวันพัทยาชาแนลนะคะ กดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์กดสั่นกระดิ่ง แล้วอย่าลืม อย่าพลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชม ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
ฝนตกลงมาแล้ว ฮวกกระบอกกันแล้วพี่น้องบัดนี้สิพาพี่น้องทางอีสานบ้านเฮาไปกินห่อหมกฮวกน้ำกันกับน้องเจมส์อภิชัยและน้องเจ๋งเป้งบรรทัดในช่วงนี้ครับ